เขาดูบอกว่าเวลาคนจะบวชนะจะมีอุบัติเหตุ สังเกตดูสินะแล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะ อย่างพี่ชายครูบาเนี่ย จะบวชอยู่แล้วเนี่ย ไปซื้อกาแฟอเมซอนไอ้พื้นกาแฟอเมซอนนะถล่ม ขานี่เวอะเลย ไม้มันเสียบ <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงอะ จะบวชอยู่แล้วเนี่ยนะจะลังก็จะไปเข้าหน้ากันเนี่ย นะดูสิมันไม่ให้มันจะทำลายไม่ให้บวช นะแล้วก็ไปบวชไม่สนนะบวชเลย นะมันจะขัดขวางทุกอย่าง นะมันจะทำให้เรา เป็นอย่างนั้นจริงๆแม้ยิ่งเรามาพฤติปฏิบัติธรรมนี่นะยิ่งหนักเลยนะ จะเดินจงกรมมันจะเอาเรื่องราวมาแล้วไม่ให้เราเดินจะนั่งสมาธิเนี่ยมันก็จะไม่ให้เรานั่งพอเรานั่งปุ๊บมันก็จะเริ่มมีสภาวะที่มาบีบคั้นเราแน่นตรงนั้นแน่นตรงนี้นะ มีความคิดเห็นมาบีบคั้นมีเหมือนแมลงมากัดมาโอ้สารพัดเชื่อมันสวนมันเลยยอมตายว่าอย่างนี้ แล้วแต่มันจะเป็นนะเราจะเป็นผู้ดูผู้รู้จากมัน เป็นไปเลยนะเราจะอยู่กับลมอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราจะเกาะลมเข้าไว้ เราจะไม่ถอยเราจะเป็นผู้สู้ไม่ถอย เนี่ยเดี๋ยวมันก็หาย มันจะหายไปหมดเลยของพวกนี้ไม่เกิดอีก นะถ้าเราชนะมันมันจะไม่เกิดอีกเลยมันจะหายหมดไม่เหลือ